สวัสดีครับ มาพบกับเราในช่องน้องมากมีครับ น้องมากมี Elephant Thailand นอกจากเลี้ยงช้างแล้วก็ต้องมาเลี้ยงกระต่ายอีกครับ เพราะว่าพี่สาวไม่อยู่ให้มาป้อนนม อุ้ย มันจะป้อนยังไงครับ ดูแม่มันก็อยู่ไม่นิ่งครับ ผมก็พยายามป้อนไอ้ตัวดำมันก็อ้วนอยู่ไอ้ตัวขาวนี่ผอมมากครับ ผมก็พยายามป้อนอยู่ครับ นอกจากช้างแล้วก็ยังมีกระต่ายมาเลี้ยงอยู่ครับ <laughs> ผมเป็น คนรักสัตว์ไปตั้งแต่เมื่อไหร่ ถอยเข้าไป เนี่ยครับ แม่เขาเป็นกระต่ายเผือกนะครับ มีตาขาว ไอ้ตาแดงสีขาวเนี่ยครับ ตัวสวยน่ารัก เป็นกระต่ายของของหลานครับ ของน้องปามี่ เขากลับบ้านนะครับ กลับต่างจังหวัดกลับบุรีรัมย์ ไปเอาข้าวสารมาครับ มาเอามากิน เอามาขายด้วยครับ แม่แม่ เอฟ ซี ท่านใดต้องการข้าวสาร ก็ โทรสั่งได้เด้อครับ หรือสั่งจองในช่อง น้องมากมีก็ได้ครับ วันนี้นอกจากช้างแล้วก็ยังมีกระต่ายมาเลี้ยงครับ ดู ไอ้ตัวนี้ก็จะมุดออกคอกดูครับ <laughs> ออกกรง <laughs> ตัวเล็ก เนี่ยครับ มันหิวบ้องเนี่ยครับ เอามาป้อนนมก่อนครับ แม่เขาก็อยู่ไม่นิ่งครับ พยายามกระโดด ไปเรื่อย ดูครับ ตัวขาวไม่ค่อยได้กินมั้งครับ ตัวเล็ก ส่วนไอ้ตัวดำดูครับ ดูครับ ดูท่านอน น่ารักมาก ตะมุตะมิมากเลยครับ ดูครับ ต้องมาเลี้ยงกระต่ายครับ นอกจากช้างแล้วก็ยังมีกระต่ายให้เลี้ยง ครับ กลับไปนี้ก็ต้องไปให้หญ้าช้างอีกครับ ท่านใดสนใจ ข้าวสารก็มีนะครับ มีข้าวสาร ข้าวสาร หอมมะลิ ครับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ สนใจ ก็คอมเมนต์มาได้ครับ พี่สาวเอามาขาย แล้วก็ ขายช่วยคุณพ่อครับ คุณพ่อก็ดูแลช้างดูแลแม่คำสร้อยอยู่ ครับ ครับเข้ามาแล้วก็ ขอประชาสัมพันธ์ต่อๆเด้อครับ ใครต้องการข้าวสาร น้องมากมีมีขายนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ